สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับยายนุ่นและหนูนีค่ะ วันนี้ยายนุ่นมีเมนูมาทำนะคะ ยำมะเขือยาวค่ะ ยำมะเขือยาว ใส่หม้ออบลมร้อนนะคะ ต้องตัดครึ่งค่ะ เพราะว่ามะเขือมันยาวหม้อมันเล็กค่ะ ยำไปแล้วครั้งหนึ่งค่ะ แต่ยายนุ่นคิดอยากอีกก็เลยมาทำอีกรอบสองนะคะ เพราะว่ามันอร่อยมันหวานค่ะ ยำมะเขือยาวอร่อยมากหวานนะคะ ใส่หม้อลงไปหมดเลยหมดแล้วค่ะ ถ้ามีถ่านมีเตานะคะ ย่างมันจะหอมอร่อยกว่าเราอบ ในหม้ออบลมร้อนอีกค่ะ แต่ไม่มีเตาไม่มีถ่านนะคะ บ้านยายนุ่นไม่มีเตาไม่มีถ่านค่ะ ต้องอบใส่หม้อลมร้อนนะคะ เปิดไฟนะคะ เปิดไฟประมาณ180ค่ะ ตั้งเวลาเท่าไหร่นี้ สุกแล้วค่ะ เอาหมูมาลวนนะคะ หมูมาลวนก่อนค่ะ น้ำออกมาเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวน้ำปลานิดหนึ่งค่ะ มันจะได้หอมนะคะ เนื้อหมูจะไม่จืดค่ะ มาดูมะเขือสุกหรือยัง สุกแล้วค่ะ สวยมากเลยค่ะ สุกแล้วค่ะ มะเขือ สวยค่ะ จะปอกแล้วนะคะ พักเย็นแล้วก็ปอกแล้วค่ะ ไม่ต้องให้เย็นมากนะคะ แค่อุ่นๆค่ะ อุ่นๆแล้วก็ปอกค่ะ เปลือกมันจะไม่ติดเนื้อออกมานะคะ ถ้าเย็นแล้วเวลาเราปอกเนื้อมันจะออกติดมากับเปลือกนะคะ ต้องให้มันอุ่นๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตัดครึ่งนะคะ ไม่ได้ตัดสั้นนะคะ ตัดครึ่ง ตัดครึ่งค่ะ ธรรมดาก็ตัดสั้นๆแหละค่ะ แต่อันนี้ชอบแบบนี้ค่ะ ยายนุ่นชอบแบบนี้ค่ะ จะปรุงนะคะ มีหมูสับ มีมะเขือค่ะ หั่นแล้วค่ะ มีน้ำปลา มีน้ำตาลทราย มีพริก มีมะนาว มีหอมนะคะ มี ผักชีค่ะ ผักชีไทยค่ะ ใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ มะนาว3ลูกค่ะ ใส่มะนาวลงไปค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ น้ำปลา2ช้อนโต๊ะเลยค่ะ จะเค็มหรือเปล่าก็ไม่รู้2ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่พริกค่ะ ที่เราโขลกไว้นะคะ ที่โขลกไว้แล้วใส่แต่กระเทียมนะคะ พริกจินดาแดงนะคะ แล้วก็ใส่ ที่ปรุงรสค่ะ ที่ปรุงรสแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ใส่รวมกัน แต่ถ้วยมันมีอยู่สองช่อง ใส่คนละช่องค่ะ แล้วก็คลุกให้มันละลายนะคะ ให้น้ำตาลละลาย แล้วก็ใส่หอมแดงลงไปค่ะ หอมแดงซอยนะคะ คลุกเข้าไปค่ะ ให้น้ำยำมันเข้ากันกับหอมแดงกับอะไรค่ะ ให้น้ำตาลมันละลายนะคะ แล้วก็ชิมดูหนึ่งรอบค่ะ <laughs> ยายนุ่นชิมหนึ่งรอบค่ะ อร่อยพอดีแล้วค่ะ ไม่ต้องเติมอะไรแล้วค่ะ พอดีเป๊ะค่ะ อร่อยแล้วค่ะ น้ำยำอร่อยอร่อยค่ะ แล้วก็ใส่หมูลงไปค่ะ ใส่หมูลงไปนะคะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันค่ะ คลุกให้น้ำยำกับหมูเข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่หอมลงไปพร้อมกันเลยค่ะ ผักชีไทย ผักขึ้นฉ่ายค่ะ ใส่รวมกัน คลุกรวมกันไปเลยค่ะ หอมค่ะ น่าทานมากค่ะ หอมหอมค่ะ แล้วก็ใส่กุ้งแห้งลงไปค่ะ ใส่กุ้งแห้งลงไปนิดหนึ่งนะคะ มันจะได้หอมค่ะ ได้อร่อยค่ะ คลุกรวมลงไปค่ะ หอมมากค่ะ น่าทานมากค่ะ มาค่ะทุกท่านค่ะ มาทานกับยายนุ่นหนูนีนะคะ อาหารเที่ยงค่ะ อาหารเที่ยงวันนี้นะคะ อร่อยมากค่ะ ยายนุ่นจะชิมอีกรอบสองค่ะ <laughs> ยายนุ่นทำอะไรแล้วต้องชิมสองรอบสามรอบค่ะ อร่อยเลยค่ะ พอดีเป๊ะเลยค่ะ อร่อยอร่อยมากเลยค่ะ มาค่ะทุกท่าน มาทานกับยายนุ่นหนูนีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตักใส่จานค่ะ แต่ไม่ได้ใส่รวมคลุกกับมะเขือนะคะ เอาไว้คนละที่ เวลาเราทานแล้วก็ตักน้ำนี่ใส่ค่ะ มา มาค่ะทุกท่าน มาทานกับยายนุ่นหนูนีนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ